สวัสดีค่ะทุกๆคนมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ ในช่องพากินแซ่บ ชาแนล วันนี้ก็จะพาทุกคนมากินนี่เลยค่ะ หมูสามชั้นย่างนะคะ มีน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดของเราค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มสุกี้นะคะ มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันเลยค่ะ อะอะไรหรือเปล่าอืม
จัดเลย
ขอกินแบบเกาหลีได้ไหม
จัดไป กินได้หมด
เหรอ อ่ะ
ว้าว
นี่นี่ใส่อย่างนี้เกาหลีอ่ะ
เหมาะ
เกาหลีแต่ว่าขอเป็นน้ำจิ้มไอ้นี่อะไรวะ
อื้อหือ
คนกันดิอันนี้น้ำจิ้มแจ่วของเรานะคะดูมองไม่ค่อยเห็นเนาะหลุดเฟรมไม่เป็นไร อะไรไหม อ่า อืม นี่เกาหลี อืม
น้ำจิ้ม
อืม
ทำน้ำจิ้ม
อืม
มีเดียม <laughs> ไม่ใช่ไหม้หน่อย อืม
อืม หมูเขากินมีเดียมไม่ได้ต้องกินสุกใช่ไหมไม่เนื้อใช่ไหม
อืม
โอ้ลืมไปค่ะมีข้าวเหนียวด้วย
อืม อืม อืมอืมอืม
ต้องลวงอ่ะ
อืม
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 ถั่วพู ผักกาดของเราก็จะมีนี่นะคะแตงกวา ผักขี้นก แครอท ถั่วพูใช่ไหมทุกอย่าง
คลิปนี้หิวมาก ยังไม่กินข้าวเช้า
อืม
<laughs> บัง
เราคือหยิบได้ปะ จิ้มมันนี่แบบ
ผมไม่สนใจน้ำจิ้มนี่หรอ
แล้วก่อน <laughs> หยดเหรอ เข้าหมดเหรอ
<laughs> เออ อ๋อ
อืมหมักมาฮะ
อ๋อ อืม
โอ้
อืม หน่อยแตงกวามันเข้าจริงๆ
อร่อย นี่เลย ใหญ่ไปหน่อย จิ้มมันอยู่ไกลไหม อืมยั่วๆเลยค่ะ ช้อนเกะกะไหมน้ำจิ้มอ่ะ
อืมเอาช้อนมาใหม่
กรอบ อืม แครอท ชอบกิน กินได้ทุกคลิป อืมอืม เกาหลี อืมมันมีอ่ะ ต้มเกลี้ยงเหรอ อืม อืมกินแบบเกาหลี เกาหลีหก
น็อตอืม
เออ อืม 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 สดน้ำจิ้ม
อืม
อืม ลองเผ็ดนะ
ทำคลิปมันหนึ่งอาทิตย์แล้วนี่จะอ้วนไหมนะ
ไม่หรอก เรามีเคล็ดลับ
อืม รอบหน้าตรงไก่ต้องเป็นเนื้อนะฮะ
อืม นี่หมูแพงอะ
น้ำมันเนื้อ นั่น
ลงยัง ลงแล้วมั้ง
อืม เริ่มเผ็ดนะครับทุกคน
ขอจิ้มจิ้มอ่ะ อืม
คือเด็ดเลยนะหมูสามชั้น หมูสามชั้นกับแตงกวาขาดไม่ได้
ชอบอ่ะ
อืม อืม
เติม เปิดกูอีกไหม
หมดนี่โลนึงนะครับหมูนี่
กินหมดไหมไม่หมดเราหมดไหม
ไม่รู้
<laughs> เอาเท่าที่ไหวนะคะ กินให้มีความสุข
จริง
จริงไหนฟังนี้ค่ะ
อ๋อ
ไหนทำบางทีข้าวเหนียวจุ่มเนี่ย
อืม อืม อืม
ลวกหน้าดองทอด หนังมันกรอบๆนะ อืม อืม โอเค ข้าวอีกห่อ ข้าวอีกห่อ
อืม
อืม
อืมจริง
วนไปไหน เข้าปาก วนเข้าปาก
อืมอ๋อ
อืม
ขอคนหน่อยน้ำตาลยังไม่ละลาย อร่อยไหมแจ่ว
อืม
เพิ่งหัดทำนะครับ
ตั้งนี่เปล่าจิ้มอ่ะ เอาไหม
ได้ไหม
ลองเดี๋ยว
หกไหม
ไม่หกเออเออเนี่ย
เหรออืม
อืม ตั้งได้อืมสวัสดีค่ะ อืม มันเข้า
หมูข้าว
โอ้โหดูชิ้นนี้ อืม หมักอะค่ะ
อืม
อืม โอ้โห
อืม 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 อืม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  อืม
อืม คือ
อืม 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 ครับเลย
ตัวปู
ทำกว่าจะได้กินก็จะมืดทุกที
จะย่างเสร็จ น่าเกลียด ไม่กินนะเบาๆ
อืม เคี้ยวหนังอยู่ อืม ไหวเริ่มเผ็ด ริซัส อืมอืมอืม อืม
ขอสุกี้ อันนี้ก็เริ่มเผ็ดแล้ว
ไม่ห่อหรอไม่ห่อ
อุ้ยเริ่มห่อ
อืม
ตามไปแล้วตามเนี้ย ลองหน่อย
อืม อ๋อ อืม ไงรู้สึกไง อืม
อร่อย น่า
อืม ตบท้ายตบท้ายอืม
เอาละค่ะทุกคน เราสองคนก็อิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวไปต่อถ้าไม่อิ่มนะ
ยัง
ยังเหรอ มาไปต่อข้างนอก <laughs> ถ้าใครชอบนี้เราสองคนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้บ๊ายบาย